จ้าเซียนอุบล
สวัสดีครับ ครับผม
ว่างเนาะจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ออกพรรษาแล้วได้บาทนี่
ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้วครับผม
ออกพรรษากะสิฝันดีได้บาทนี่กะสิมีโชคมีหมานตัวสิเข้างานกฐินเหรอ
ฝัน แมนครับผมครับ
จ้า
ฝันขึ้นวันพระมือบ้านนี่ครับผม
เอ้า
ขึ้น
คืนใจออกพรรษา
วันออกพรรษา
อ๋อค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่ครับผม
จ้าฝันฝันว่าจังไดน้อ
ฝัน ฝันว่าได้ไปใส่เบ็ดว่าซั่นใส่เบ็ดกบว่าซั่น
ห่วย
อืมก็เลยไปไปยามบัดไปยามเบ็ดกบนั่นมันถอนเบ็ดไปว่าซั่น
จ้า
สองหลังเอ้าว่ะมันถอนเบ็ดหนีแล้วพากันหาบัดย่างหากัน
จ้า
กับหมู่สองคน
ค่ะ
ก็เลยมีผู้เฒ่าผู้เฒ่าบอกว่าพี่อยู่ทางนี้ทางนี้เพิ่นบอกผู้เฒ่าบอก
อืม จ้า
ก็เลยเดินทางไปหาเอาน้ำเพิ่นมาเพิ่นให้
อืม แต่ว่า
สองตัวมาน่ะได้ออกเต็มกำมือเลยกบ
อืม ห่วย
สองตัวผู้เฒ่าห้องบอกว่าพี่มันอยู่ทางนี้เพิ่นว่าผู้เฒ่าบอก
สิติ จ้า จ้าห่วยสิตีเป็นตัวใดล่ะจ้า
ครับผมมันก็เลยก็ก็มันก็มักหนึ่งเนี่ยครับบัดนี้
อืมมักเลขหนึ่ง
ครับแม่นครับผมเลขวิ่งก็วิ่งบนศูนย์กับหนึ่งเนาะ
จ้า
ต่องวดให้
จ้า
ศูนย์กับหนึ่งผมก็มักหนึ่งเป็นละบัดครับผม
ในใจมักเลขหนึ่ง
หนึ่งเพราะว่าแม่นครับผมในทำนายเขาฝันว่าได้ใส่เบ็ดกบนี่ฝันได้โชคได้ลาภมันบอก
จ้า
เลขที่มีหนึ่งกับเก้ามันบอก
โอ้ค่ะ
ครับผมที่มีคนเคยถูกลอตเตอรี่แปดสิบล้านเขาถูกกับหนึ่งเก้าเจ็ดเนี่ย
โอ้หนึ่งเก้าเจ็ดไปเบิ่งน้ำทนายฝันแม่นบ่จ้า
แม่นแม่นครับผมก็เบิ่งตั้งหลายที่ก็ตรงกันหมดเลยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าสี่หนึ่งหนึ่งครับผม
อืม จ้า จ้าโอ้แสดงว่าหมานแล้วเด้
เนี่ยผมก็ลง
ไปซื้อเลขทิ้งไว้ไปค่ะฝันจังซี่น่ะก่อนหน้านั้น
ซื้อไว้แล้วครับผมซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่ไว้
ซื้อตัวใดล่ะจ้า
หนึ่งเก้ากับสี่เก้า
โอ้
ครับผม
มักตัวนี้
ก็เลยนี่นะมาฟันโค้งสุดท้ายให้เลยครับผมหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าเนี่ยสองตัว
โอ้เคยค่ะอันวิ่งบนนี่ฟันให้นี่วิ่งศูนย์กับหนึ่งเนาะแต่ว่าเน้นไปที่หนึ่งคือฟันขาดนี่หนึ่งตัวเดียวแล้วก็จับให้นี่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าแม่นบ่จ้า
แม่นครับผม ครับผม แม่นครับผมหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าสองตัวนะ
จ้า
ถ้าถ้ากันก็มีกันสี่เก้านะครับผมข้างบน
จ้า จ้า
เลขสามตัวก็มีสามหางสามชุดครับผม
จ้า
มีหนึ่งเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งหนึ่ง
จ้า หนึ่งเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
สี่หนึ่งหนึ่ง
ครับผม
จ้า
สี่หนึ่ง
อืม ค่ะ
หนึ่งครับผมแมนครับผมแต่สามหางครับผมล่างกัน
ครับ จ้า
วิ่งสี่เหมือนเดิม
ข้างล่างนี่วิ่งสี่เม็ดเดียวตัวเดียวบ่จ้า
เสียงล่างก็วิ่งสี่
จ้า
แมนครับผม สี่เหมือนเดิม
ค่ะ
เอองวดต่องวดผมก็ให้สี่กับหกเนาะ
จ้า
สี่สี่กับหกแล้วผมมาตัดให้มันเน้นให้ เน้นให้ล่างก็มีสี่สองกับสี่เก้า
สี่สองกับสี่เก้าอืม
แม่นครับผม
ก็มันตรง
เน้นสองหางแข็งๆ
โอ้ยเลขงามคักเนาะงวดนี้เนาะ
ครับ ครับผม
อืม มักน้ำอยู่แล้วหนึ่งหนึ่งนี่ล่ะงามคัก
ครับผมหนึ่งหนึ่งมันก็เคยออกครับผม สี่หนึ่งหนึ่ง
อืม นั่น
ครับผม
สามตัวว่าติ
อันนี้บ่ได้คิดว่าเอาตามที่เขาออกเลยไปแล้วเด่นสาบนาเขามาฝันนำครับผม
จ้า โอ
มาฝัน้ครับอืม มาฝันดี
จ้า
มาไปใส่เบ็ดกบกับ หมู่ผู้ชายสองคนไปนำกัน
จ้า
อืมพอดีพากันใส่แล้วไปยามบัด
ค่ะ
เอาเบ็ดปะอ่ากบถอนเบ็ดไปสองหลัง พากันหาคนละทางบัดได้ยินผู้เฒ่าเอิ้นบอกว่ามาที่อยู่ทางนี้เราบอกผู้เฒ่ามาเอาเพิ่นว่า
อืม จ้า
ผู้เฒ่าก็เก้านะครับผม
จ้า
เนี่ยผู้เฒ่ากับน้ำเก้า
อืมแสดงว่า โชคโชคมาแล้วล่ะโชคมาแล้ว
ครับ แม่นครับผม
ฝันดีแสดงว่าได้แล้วล่ะ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไม่ยิ่งกับผู้ชาย เป็น
อืม
อยู่คนละฝั่งป่าฝั่งคุ้มใหม่นะ
อื
ครับ
ม
เพิ่นเลยบอกว่านี่อยู่ทั้งพี่ว่าสันมาเอาเพิ่นว่าไปก็เลยไปหยิบไปเอาน้ำเพิ่นเพิ่นเอายื่นให้สองตัวสองหลัง
อืมกำเอาทั้งสองตัว
แม่นครับผมได้มาสองตัว
โอ้ยแสดงว่าออกพรรษาเพิ่นให้โชคแล้วล่ะคันว่าจั่งซั้น
ครับเนี่ยก็
ซื้อตัวใดก็สิหมาน
ผมก็จุด ก็จุดธูปก็ ขอไหว้ขอจากต้นกวักมรกตผมออกดอกสองต้นสองดอกเมื่อวานขึ้น
จ้า จ้า ได้ตัวใดล่ะจ้า
จุดธูปนั่นได้หนึ่งศูนย์โอ้เก้าศูนย์สามครับผม
เก้าศูนย์สามโอ้ยมา
แม่นครับ
ศูนย์หลักศูนย์นี่คือมาดังกับเขาแท้
ก็นั่นแหละก็เลยตอนนี้ศูนย์เพิ่นเนี่ยครับผมยันเขาล็อกยันเขาหนียันเขาเอาตัวอื่นมาออก
แม่น มันดังคักโพดแหมค่ะศูนย์มันสิออกบ่คือดังคักแท้ดังจนแบบ
อืม กันนี่ ก็
อืม
เอาเลขเข้านี่แหละครับ
จ้าก็
เลขฟันนี่แหละ
เลขบ่หลายตัวดอกเนาะข้างบนก็วิ่งศูนย์กับหนึ่งแต่ฟันไปให้ที่หนึ่ง
แม่นครับผมฟันหนึ่งเอา
จับคู่ให้ จ้าจับคู่ให้ก็มีหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งเก้าสองหางแค่นั้น
เอา แม่นครับผมก็ กันสี่เก้าไว้น้ำบนครับผม
จ้ากันสี่เก้าไว้นำบัดนี้เลขสามตัวก็หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม ครับผม ครับผมแม่นครับผม
เลขว่าหลายหางแสดงว่าขันขอดมาแล้วข้างล่างก็สี่ตัวเดียวคูลูฟันไหนก็สี่สองก็สี่เก้านั่นเลขบ่หลายหาง
ครับผม ครับผมบ่หลายครับผม
จ้า
อันอันนี้ก็ผมจับสามตัวให้สามหางเองครับผมก็มีเก้าหนึ่งหนึ่งกับสี่หนึ่งหนึ่ง
จ้า นี่
ตัวเดียวกันพ่อแม่พี่น้องมันซื้อหนึ่งหนึ่งก็
จ้า
บ่ก็ก็ทำมาซื้อ ผมเอาเก้ากับสี่มาเฮ็ด
แม่น
เป็นหลักร้อยตามในทำนายครับผมเอาตามทำนายฝันครับผม
อืม จ้า ค่ะโอ้แสดงว่าฝันดีคักอยู่ฝันว่าได้สิ่งใดของได้กบนี่มันก็ถือว่าฝันดีคัก
ครับผม
เนาะค่ะ
ครับก็มาเปิดตำรา ฝันมันกับว่าโชคหมันได้โชคได้ลาภไปละมันว่า
อืมค่ะโอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วก็ซั่น
ครับฝัน กะไอ้ต้นนั่งต้นกวักมรกตผมเลี้ยงไว้นี่ก็กำลังออกเป็นดอกดอกสองดอกสองดอกครับผม
จ้า จ้าโอ้ยแสดงว่าสิได้โชคใหญ่บ่แม่นสิถูกรางวัลใหญ่ซะบ่
อืม จานแม่นอยู่ครับผมผมก็เอาไฟมาผูกให้เพิ่น
ไฟแดงบ่จ้า
แม่นไฟแดงแล้วก็ท่องคาถาไอ้ อิติบูชามหาลาภานะเนี่ย
อืมค่ะ
ครับผม
จ้าแต่ว่าเลขเลข
อันนั้นมี
เลขติดศูนย์มันดังคักโพดคือสิหาซื้อยาก
ครับผม เลขศูนย์บ่
แม่นตั้ง
เลขศูนย์เบิดแล้วครับผมมันเข้าลอตเตอรี่บ่มีขายแล้วครับผมศูนย์สี่ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนั่น
แม่น
ผมบ่ซื้อดอกครับผม
ตั้งแต่ อืม
ผมซื้อซื้อตัวนี้แหละผมซื้อหนึ่งเก้าสี่เก้าผมเนี่ย
กะ จ้า
หนึ่งหนึ่งนี่แหละ
จ้าหนึ่งหนึ่งมักนำอยู่ต่อยไว้อยู่ดอกมัก
ครับผมมันเบิ่นดูนะเดี๋ยวนี้
แม่นค่ะมันบ่แน่นอนเนาะอิหยังก็ได้เนาะถ้าแม่นว่ามีโชคมีหมานร่วมกันจ้าโอ้ค่ะ
ครับแมนแมนครับผม บนนี้เดี๋ยวเขาอาจจะเอาหนี้จากเลขดังเขา
แม่นอยู่มันดังคักโพดศูนย์เขาอาจสิย้ายหนีไปเป็นหนึ่งเนาะ
อืม นะ แมนครับผมนั่นแหละ
อืมดังโพดโพ
เลขวิ่งผมกับมีศูนย์น่ะผมบ่เอาผมเอาหนึ่งดีกว่าเพราะมาฝัน
มัน จ้า
ขอเมื่อคืนนี่สวดมนต์
จะ
ในต้นกวักมรกตผมแล้วก็จุดธูปจุด ธูปเก้าดอกแล้ว
จ้า
จุดธูปให้เพิ่นขึ้นก็ท่องสวดคาถาขอเพิ่น
อืม อืมจ้าเอา
ผมเพิ่งไปเห็นเพิ่น ออกดอกสองดอกปลูก
จ้า
ไปเพิ่นครับผมตามจริงก็ถูกหวยมาเรื่อยๆนะทุกงวด
อืมงวดนี้หัวก็ไปพ้อว่าออกดอก
แม่นครับผมไปรดต้นใหม่มันก็เลยไปรอเบิ่งเอา ดอกต้นกวักมรกตคือออกดอกว่าเลี้ยงมาตั้งหลายปีผมเพิ่งเห็นครับ
อืมออกใส่อั่นออกพรรษาพอดีเนาะหันโชคให้หมานมัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งไปเบิ่ง
จ้าส่งมาเบิ่งแหน่เด้อ
ครับผม
เอาคันซั่น
เพราะว่าเอฟ ซี ว่าคนบอกนั่นเคยถูกอยู่บ่ทุกเทื่อบอกมันว่าโอ้ยผมถูกมาทุกงวดเลย
อืม อืมค่ะเอาก็อั่นผู้เพิ่นบ่รู้นำเฮาเนาะผู้เพิ่นคิดลบ
ผม อืม เพราะ ครับผมผม แม่นครับผม
จ้า อืมค่ะ เอาบ่ต้องคิดหยังหลายให้กำลังใจผู้ที่เพิ่นบ่ฮู้นำเฮาเพิ่นก็เว้าไปก็ถือว่าแล้วค่ะหลายแนวหลายอย่างก็เฮาคิดบวกเข้าไว้
อืม แม่นครับผม แม่นครับผม
อืม
แม่นครับผม
เดี๋ยวชีวิตเฮาก็ดีขึ้นเรื่อยๆดอกบ่เป็นหยังหรอกค่ะ พลังบวกเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่สามนาเฮามีเฮาทำบุญสวดมนต์ภาวนาซุมื้อ
จ้า แม่นจ้ะ
ไผคิดบ่ดีกับเฮาก็ผู้นั้นแล้ว
แม่นค่ะ
จิ อืมคนที่เฮ็ดคิดบ่ดีกับเฮานั่นแหละไผเขาก็ไปเข้าครับผมครับ
แม่นจ้ะสู่ขอบคุณหลายๆค่ะแนวทางกับตัวเลขเนาะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ออกดอกสองดอก ครับผมครับผม ครับสวัสดีครับ